นะครับ เดี๋ยวจะมาดึงกันให้ดูนะครับผม ระหว่างคันนี้ B21 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น A17 รถเก่าญี่ปุ่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันไหนจะเจ๋งกว่ากันนะครับผม เอาเล็งใส่เลย อ้าว งานงอกแล้ว มามามากลับมากลับมา เอามา เอามา อีกรอบ อีกรอบ <laughs> เอาอีกด้วย นะครับผม <laughs> ก็เอาอีก ยกที่ 3 เดี๋ยวเอามาอีก มาอีก มา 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 เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนะครับ ยกที่ 3 เอาไปเถอะ ไปมันพ้นสายไฟเด้อ เอา เอา โอ้ อะไรวะ สู้รถเก่าญี่ปุ่นไม่ได้ครับ รถเก่าญี่ปุ่นก็ 17 แรงเองนะครับ เอาอีกด้วย เอาอีกด้วย เอา เฮ้ย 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 โอเคครับ